ชีวิตนี่มันชีวิตของคนเนี่ย มันต้องการการเติมเต็มนะโยมนะ แต่คนเรามันไม่รู้ว่าชีวิตเราเนี่ยมันต้องถูกเติมเต็มด้วยอะไร คนบางคนก็พยายามจะเติมเต็มชีวิตด้วย ด้วยความรักจากใครคนใดคนหนึ่ง คนบางคนก็พยายามเติมเต็มชีวิตด้วยอะไรบางอย่างที่อยู่เหนือความรักนั่นคือความเข้าใจอะไรสักอย่างที่อยู่จากภายนอก คนบางคนก็อยากจะเติมเต็มอะไรสักอย่างในจิตที่มันขาดหายไปแล้วก็รออะไรสักอย่างที่มาอยู่ในจิตของเรารออะไรสักอย่างในจิตของเราแล้วมันก็หาคำตอบไม่ได้ แต่โดยส่วนใหญ่เวลาการจะถูกเติมเต็มจากบุคคลอื่นจากพลังอื่นหรือถูกเติมเต็มจากอะไรสักอย่างที่ไม่ใช่ความรักแต่เป็นความเข้าใจจากภายนอก อะไรสักอย่างที่เป็นความเข้าใจจากภายใน คนบางคนคนทุกคนมันต้องถูกเติมเต็มจากสามสิ่งนี้ คนบางคนเนี่ยโยม พยายามจะหาความเติมเต็มเข้ามาในชีวิต จนบางครั้งตัวเองไม่สามารถที่จะรักตัวเองเป็นเลย จนมีคำพูดอยู่คำพูดหนึ่งที่พระพูดกับโยมอยู่เสมอว่าการรักตัวเองเป็น มันปลอดภัยที่สุด เมื่อใดก็ตามที่โยมรักตัวเองไม่เป็นโยมจะไม่ปลอดภัยจากกรรมเลย จากกรรมร่วมก็ดี จากกรรมหลักก็ดี จากกรรมรองก็ดี แต่พอเรามีชีวิตอยู่ขึ้นมาเนี่ยโยมคนมันไม่รู้จะแสวงหาการเติมเต็มอะไรสักอย่างเนี่ย พูดคำว่าอะไรสักอย่างจากอะไรบางอย่างเนี่ยพูดคำพูดนี้ออกมานะมันเหมือนง่ายนะโยม แต่การจะถูกเติมเต็มจากอะไรสักอย่างจากอะไรบางอย่างจากใครบางคนเนี่ยมันเหมือนอยู่ใกล้มันเหมือนอยู่ใกล้ตาแต่มันมองไม่เห็น มันอยู่ใกล้หัวใจแต่มันค้นหาไม่เจอ มันมีอยู่เพียงทางเดียวเท่านั้น ที่จะทำให้อะไรบางอย่างจากใครบางคนจากบางสิ่งบางอย่างมาเติมเต็ม ในความรู้สึกหรือจิตของเราได้อันนี้คือสองเงื่อนไขนะก็คือเติมเต็มจากอะไรที่ไม่ใช่ความรักแต่เป็นอะไรสักอย่างที่อยู่ในธรรมชาตินี้ทั้งภายในและภายนอก มันมีอยู่อย่างเดียวเท่านั้นก็คือว่าโยมจะต้องเร่งสร้างปัจจัยสามอย่างนี้เกิดขึ้นให้ได้อันนั้นก็ได้แก่การทำให้กระแสจิตกระแสธรรมกระแสญาณเป็นเนื้อเดียวกันเท่านั้น มันจึงจะถูกการเติมเต็มจากอะไรสักอย่างจากอะไรบางสิ่งที่อยู่นอกตัวก็ดีในตัวก็ดี วันนี้นั่งสนทนาธรรมกับโยมอยู่คนหนึ่งที่ข้างพระวิหารเนี่ยราวๆประมาณสองชั่วโมงเขาบอกว่าพระอาจารย์อะไรมันคืออะไรมันคือบารมีที่แท้จริง โยมพยายามจะปฏิบัติตามบารมีสิบทัศตั้งแต่ทานะบารมีจนถึงอธิษฐานบารมีอาภาพก็บอกว่าโยมความจริงเนี่ยคำว่าคนมีบารมีในความหมายของอาตมาภาพก็คือบุคคลผู้ที่สามารถทำให้กระแสจิตกระแสธรรมกระแสญาณกลายเป็นเรื่องเดียวกันได้ คนบางคนนะโยมเพียงแค่ขาดเพียงแค่อะไรรู้ไหมขาดเพียงแค่อธิษฐานบารมี คนบางคนขาดอะไรรู้ไหมขาดเพียงแค่ทานะบารมี คนบางคนขาดอะไรรู้ไหมขาดเพียงแค่ขันติบารมี แต่เวลาเราไปดูวิธีการสร้างบารมีพิมพ์คำนี้ลงไปใน Google นะวิธีสร้างบารมีมันก็จะมีทั้งหมดสิบวิธีคือบารมีสิบทัศก็ดีบารมีสามสิบทัศก็ดีจนคนบางคนตั้งคำถามในชีวิตว่าพระอาจารย์ตกลงว่าเราสร้างบารมีสิบทัศตามนี้แล้วบารมีที่แท้จริงมันจะเกิดยังไง อันนี้สำหรับคนที่ไม่รู้โยม โยมคนหนึ่งบอกว่าถ้าวิธีการสร้างบารมีในรูปแบบนี้ของพระอาจารย์ก็คือว่าการทำให้กระแสจิตกระแสธรรมกระแสญาณกลายเป็นเรื่องเดียวกันให้ได้ บารมีธรรมมันจึงจะเกิดขึ้นในจิตวิญญาณของโยมอย่างแน่แท้ คนมีบารมีนะโยมมันจะมีปัจจัยอะไรเข้ามารู้ไหม คนมีบารมีเนี่ยประการที่หนึ่งพอบารมีมันเต็มเนี่ยคำว่าบารมีมันเต็มก็คือกระแสจิตกระแสธรรมกระแสญาณเนี่ยมันเกิดแล้วเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมโยมหนึ่ง มันจะมีความกล้ามาก่อนเลย กล้าอะไรรู้ไหมหนึ่งกล้ารับปิดสิ่งที่ไม่ดีกล้าปฏิเสธสิ่งที่ไม่ดีชีวิตจะกล้าปิดสิ่งที่ไม่ดีแต่สำหรับคนที่บารมีไม่เต็มนะโยมคือมันยังพึ่งพาตัวเองไม่ได้เลยมันยังต้องพึ่งพาคนอื่นมันจึงไม่กล้าปิดรับสิ่งที่ไม่ดีตัวเองยังต้องเข้าไปหมกเกี่ยวพันกับบางสิ่งบางอย่างที่เรียกว่าดีบ้างไม่ดีบ้างเนี่ย มันมันต้องเข้าไปยุ่งกับโยมเพราะอะไรเพื่อให้ตัวเองอยู่รอดเนี่ย มันจึงไม่กล้าที่จะปิดรับสิ่งที่ไม่ดีในชีวิตเพราะปิดเมื่อไหร่บางครั้งคนบางคนเนี่ยมันเอาตัวเองไม่รอดนะ แต่ถ้าบารมีมันเต็มจริงๆแล้วจากจิตตัวเองกระแสธรรมกระแสญาณ กระแสจิตมันเกิดเนี่ย หนึ่งมันจะกล้าปิดสิ่งที่ไม่ดีประการที่สอง โยมจะกล้าปฏิเสธ โยมจะกล้าปฏิเสธโยม โยมจะกล้าปฏิเสธอะไรบางอย่างที่เข้ามากวนจิตของโยมแต่เวลาแต่บารมีโยมไม่เต็มเนี่ยโยมกล้าปฏิเสธใครไหมไม่กล้านะ ขนาดทำงานยกตัวอย่างเพียงแค่ทางโลกนะวันไหนก็ตามที่โยมยังไม่มีบารมีในองค์กรของโยมอ่ะใครพูดอะไรกับโยมมาโยมปฏิเสธไม่ได้นะ โยมต้องทำจนคนบางคนไม่มีปัญญาที่จะเอาชนะการกล้าปฏิเสธในชีวิตก็เลือกที่จะเดินออกมาโดยที่ไม่มีจังหวะชีวิตที่จะได้เรียนรู้คุณโยม ประการต่อมาคนที่มีบารมีเต็มเนี่ยกล้าที่จะโดนด่าโยม ทำสิ่งสิ่งหนึ่งอาจจะไม่ถูกใจกับคนอีกหลายๆคนแต่สิ่งสิ่งนี้มันจะหล่อหลอมจิตของคนบางคนให้เป็นจิตที่ตื่นรู้เข้าใจในทุกสรรพสิ่งเข้าสู่ความเป็นจิตอริยะได้อย่างสมบูรณ์เขาจะกล้าให้คนเกลียดโยม แต่คนบางคนเนี่ยบารมีไม่เต็ม ไม่กล้าที่จะโดนเกลียด แต่กล้าที่จะเกลียดคนอื่น คนมีบารมีเนี่ย คนมีบารมีนะง่ายประการต่อมาโยมจะกล้าที่จะทัก กล้าที่จะทักกับอะไรบางคน กับสิ่งเร้าบางสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต โยมจะกล้าทักโยม โยมจะกล้าทักกล้าพูดคุยเพราะจิตของโยมสามารถที่จะเข้าใจจิตของโยมแยกแยะได้ว่าอันนี้คือเรื่องส่วนตัวอันนี้คือเรื่องส่วนรวมนับบางคนบารมีธรรมยังไม่เต็มบารมีทางจิตวิญญาณยังไม่เต็มไม่กล้าด้วยซ้ำที่จะเข้าไปทักกับอะไรบางอย่างจนทำให้ตัวเองเนี่ยห่วงเวลาของการขอขมากรรมมันจึงขาดหายกันไปห่วงเวลาของการที่จะต่อยอดสิ่งดีๆในชีวิตมันจะหายลงไป คนที่บารมีเต็มประการต่อมาโยม มันจะกล้ารู้ไหมมันจะกล้าที่จะให้อภัยกับอะไรสักอย่างกับอะไรบางอย่างกับใครบางคนในชีวิตที่ผ่านเข้ามาให้เราได้เรียนรู้แล้วออกจากชีวิตเราไปไม่ว่าจะเหตุผลใดๆก็ตาม มีคนตั้งคำถามถามว่าพระอาจารย์ ทำไม โยมฟังธรรมะพระอาจารย์นี่นั่งคุยกัน โยมฟังโยมคุยกับพระอาจารย์โยมรู้โยมเข้าใจโยมเชื่อแต่ทำไมโยมไปไม่ถึง โยมพยายามเหลือเกินนะ ขั้นตอนทั้งหมดที่พระอาจารย์พูดมาโยมมีความเข้าใจแต่ทำไมจิตโยมยังไปไม่ถึงอาภาพก็บอกโยมว่าโยมยังเร่งสภาวะธรรมไม่ได้นี่โยมก็บอกว่าพระอาจารย์โยมพยายามจะไปเร่งสภาวะธรรมนะอาภาพก็บอกว่าโยมบางครั้งการเร่งสภาวะธรรมไม่ได้เนี่ยมันอาจจะติดอยู่เพียงแค่สองเงื่อนไขนะ เงื่อนไขที่หนึ่งก็คือโยมไม่สามารถถ่ายเทธรรมได้มากพอแต่โยมรับอย่างเดียวรับว่านี่คือสิ่งดีทำดีหนทางดีแต่โยมยังถ่ายเทจิตถ่ายเทปัญญาให้ผู้อื่นได้ไม่สมดุล กับประการที่สองคนที่ได้สภาวะธรรมไม่เกิดอาจจะตกผลึกไม่ดีพอ ตกผลึกไม่ดีพอโยม มันจึงทำให้ไม่มีช่องว่างของจิตในการที่จะขยับไปสู่สภาวะใดสภาวะหนึ่ง อาภาพเปรียบเทียบให้โยมฟังเนี่ยว่า หนทางวันหนึ่งนะโยมจำคำพูดนี้ไว้เลย วันหนึ่งชีวิตของโยม มันวันหนึ่งชีวิตของโยมมันจะเหมือนหนทางสามเส้น วันหนึ่งมันจะมาบรรจบกันตรงกลางเป็นทางสามแพร่ง คนบางคนเนี่ยเดินมาจากฝั่งซ้ายมือธรรมภาพเรียกว่ามาจากเส้นทางของศรัทธาวิ่งมา คนที่เกิดคนที่เกิดมานะแล้วมีพลังศรัทธาทั้งชีวิตนะถึงจุดจุดหนึ่งมาพลังศรัทธามันจะตื้อมันจะตันมันจะไปต่อไม่ได้ คนที่หนึ่งวิ่งมาบนถนนเส้นทางศรัทธา คนที่สองวิ่งมาถนนทางปัญญาอาจจะเป็นคนสายปัญญาที่กะวิ่งมาจนวันวันหนึ่งมันจะตันมันจะตื้อมันจะไปต่อไม่ได้มันจะมาบรรจบกันตรงนี้ ไอ้คนประเภทที่สามจะวิ่งมาบนเส้นทางของคนที่เรียกว่าวิริยาวิ่งมาเลย ปฏิบัติธรรมมาทั้งชีวิตแต่ว่าไม่เข้าใจวิธีการใช้พลังของจิตวิญญาณวิ่งเข้ามาเลยวิริยาธิกะสุดท้ายมามันจะมาอยู่กันตรงกลางเนี่ย หน้าที่ของโยมคืออะไรรู้ไหม หน้าที่ของโยมจะต้องใช้ กระแสจิตกระแสธรรมกระแสญาณรวมสามสิ่งนี้กลายเป็นเนื้อเดียวกันให้ได้สมัยก่อนเนี่ยเวลาเราศึกษาธรรมะกับหลวงพ่ออยู่เนี่ยการเล่นสภาวะธรรมนะโยมเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นมาหมดแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยเพียงแต่วันหนึ่งที่เราหลุดเข้าไปเรียนรู้สภาวะธรรมใดสภาวะธรรมหนึ่งจนเข้าใจแล้ว เรารู้ว่าเราใช้มันแค่นี้พอ เราไม่ไปหลงอยู่กับมัน เหมือนกับโยมเป็นคนชอบซื้อรองเท้าวันหนึ่งที่โยมมีกำลังทรัพย์พอหลุดในร้านรองเท้า เลือกซื้อรองเท้าจนวันหนึ่งตั้งสติได้ว่ารองเท้าเราเรามีเท้าแค่สองคู่นะเราเอาแค่นี้พอละโยมเอาตัวเองออกมาแต่คนพูดเรื่องรองเท้ายี่ห้อไหนรุ่นไหนโยมตอบได้หมดแต่เราเลือกที่จะไม่ซื้อ วันหนึ่งทางของจิตวิญญาณของโยมไม่ว่าจะเป็นศรัทธาปัญญาวิริยาถ้าโยมไม่นำสามสิ่งนี้มารวมกันโยมจะไม่มีคำว่าเข้าใจคำว่าจิตที่เป็นกลาง โยมจะไม่เข้าถึงคำว่าเข้าใจในทุกทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้เลย โยมจะไม่เข้าใจเลย เพียงแต่ว่าโยมกล้าพอที่จะเรียนรู้เรื่องจิตขยับฐานจิตให้สูงขึ้นปรับจิตให้มันสมดุลแล้วก็เรียนรู้วิธีการสมดุลตัวเองเข้าเข้าสู่วิริยาปัญญาและศรัทธาอย่างเข้าใจหรือเปล่ามันอยู่เพียงแค่นี้เองเหมือนแม่แต๋วเนี่ยแม่แต๋วเนี่ยก็เคยเข้าไปเรียนรู้พลังของปัญญาศรัทธาใช่ไหมวิริยาผ่านหมดแล้ววันหนึ่งจึงตั้งคำถามตัวเองว่าต้องทำอย่างไรจนวันหนึ่งที่เริ่มอะไรเริ่มเข้าใจสามทางนี้และพอมาอยู่ทางสามแพร่งทางของปัญญามันวิ่งเข้ามาจากสามทางคนบางคนเนี่ยทั้งชีวิตวิ่งมาจากสายศรัทธาอย่างเดียวเลย โยมก็จะเห็นพลังด้านเดียว แต่โยมไม่เข้าใจเลยว่าที่เขาพูดอะไรกันมันคืออะไร แต่วันหนึ่งที่โยมเรียนรู้วิธีการ เอาสามอย่างนี้มารวมกันเพราะอะไรกระแสจิตกระแสจิตกระแสธรรมกระแสญาณมันเกิดขึ้นนะโยมมันจะเข้าใจวิธีนี้มันจะรวมกันกลายเป็นหนึ่งและคำว่าเข้าใจในทุกสรรพสิ่งมันจะเกิดขึ้น เข้าใจแน่นอนโยมมันจะเข้าใจแน่นอนแต่วันหนึ่งถ้าโยมวิ่งมาทางเดียวเนี่ยมาทางปัญญาเนี่ย ทางศรัทธาเนี่ยทางวิริยาเนี่ยแต่ไม่รู้วิธีการรวม สามทางของจิตของเรากลายเป็นหนึ่งได้เนี่ย คำว่าเข้าใจในธรรมชาตินะโยมโยมไม่ต้องไปแสวงหาไปถึงทิเบตไปถึงจีนไปถึงพม่าอินเดียเพื่อเข้าถึงสัจธรรมหรอกโยม เพียงแต่นั่งที่ไหนก็ได้ ยืนที่ไหนก็ได้ นอนที่ไหนก็ได้ขอให้จิตเกิดกระแสจิต เห็นกระแสธรรมเชื่อมในกระแสญาณโยมจะเห็นสัจธรรมแท้ที่อยู่ในจิตของโยมอย่างแน่นอน แต่โยมรวมกับสามสิ่งนี้เป็นหรือเปล่า ขยับสามสิ่งนี้ได้หรือเปล่า มีเวลาจะปฏิบัติธรรมเรียนรู้วิธีการปรับคลื่นจิตของตัวเองหรือเปล่า วันหนึ่งที่โยมเข้าถึงวิธีการเหล่านี้ โยมจะเข้าใจเลยว่า จิตที่เข้าใจในทุกสรรพสิ่งในระดับพลังงาน มันจะกลายเป็นการปรับสมดุล จิตภายในของเราให้กลายเป็นจิตที่ตื่นรู้มีพลังเข้าใจในทุกสรรพสิ่งเข้าสู่ความเป็นจิตอริยะในท้ายที่สุด